สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการว้าวแหวนวันนี้ มาในธีมแสนหวาน ช่วงนี้เห็นเหล่าคนดังทยอยแต่งงานกันทียิบแหวนก็เลยขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับงานแต่งงานกับ 10 ดีไซเนอร์ชุดแต่งงานที่ฮอตฮิตที่สุดของเมืองไทย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพิธีกรสาวคนสวยนาเดียโสนกุล กับร้านคาลิสตาบูติกที่ตอนนี้มีคิวตัดชุดแต่งงานยาวไปจนถึงเกือบสิ้นปีเลยค่ะ และปิดท้ายด้วยภารกิจเพื่อนเจ้าสาวสุด exclusive ในงานแต่งงานระดับ Wedding of the Year ของเซเลบริตี้สาวชื่อดังปอศรีกัญญา จะสวยหวานหรูหราอลังการขนาดไหน ติดตามได้ในรายการว้าวแหวนวันนี้ค่ะ และวันนี้แหวนขอเริ่มต้นรายการ โดยการอัปเดต 10 ดีไซเนอร์ชุดแต่งงานที่ฮอตฮิตที่สุดของเมืองไทย ที่นอกจากชุดแต่งงานแล้ว แต่ละท่านก็ยังมีชื่อเสียงในการตัดเย็บชุดราตรีออกงานอีกด้วย จะมีใครบ้าง คุณสาวๆรีบยกปากกามาจดกันเลยนะคะ ไข่บูติก โดยสมชายแก้วทอง ตำนานดีไซเนอร์ระดับปรมาจารย์ของเมืองไทย ที่มากด้วยประสบการณ์กว่า 42 ปี ธีรพันธ์ โดยธีรพันธ์วรรณรัตน์ ดีไซเนอร์ชื่อดังของเมืองไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ด้วยฝีมือการตัดเย็บที่เรียบเนียบโดดเด่น หาตัวจับได้ยาก และสไตล์โก้สง่าไม่ซ้ำใคร ถ้าใครได้ใส่เสื้อผ้าของธีรพันธ์แล้ว ก็จะกลายเป็นสาวหวานคลาสสิก ตามแบบฉบับของผู้ดีแท้ๆเลยล่ะค่ะ พิจิตรา พิจิตราบุญยรัตพันธ์ทายาทของลำยงบุญยรัตพันธ์ เจ้าของห้องเสื้อดังระพี ที่ได้เปิดห้องเสื้อของตัวเองมากว่า 30 ปี และออกแบบชุดวิวาห์และชุดราตรี ให้กับเหล่าดาราและเซเลบริตี้ต่างๆ มากมาย การันตีฝีมือด้วยรางวัล Most of Fashion Designer จากเปรียวแมกกาซีน และจากสถาบันอื่นๆ อีกหลากหลายสถาบันค่ะ พิสิทธิ์ โดยพิสิทธิ์เนตรวิเศษ ดีไซเนอร์ชั้นนำอันดับต้นๆของเมืองไทย ที่ได้รับความนิยมมากว่า 3 ทศวรรษ ด้วยเทคนิคการตัดเย็บขั้นสูง ที่ช่วยให้ผู้สวมใส่ดูดีในทุกอิริยาบถ และยังตัดชุดออกแสดงในงาน Elle Fashion Week เป็นประจำมากว่า 10 ปีแล้วอีกด้วยค่ะ Surface โดยอาทิตย์ธีรากิติวัฒน์หรือพี่โจ Surface ดีไซเนอร์ดังผู้ออกแบบชุดวิวาห์และชุดราตรี ให้กับซุปตาชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพลอยเชอร์มาน มาชาวัฒนาพานิช และล่าสุดกับชุดงานมั่นของตั๊กบงกช นอกจากนี้พี่โจก็ยังเป็นผู้สร้างสรรค์เสื้อผ้าสวยๆ ในภาพยนตร์ชื่อดังอย่างจันดาราอีกด้วยละค่ะ อมอเร่ โดยภัคมลทวีสวย ดีไซเนอร์ผู้อยู่เบื้องหลังชุดสวยๆ มากมายในวงการบันเทิง รวมทั้งชุดราตรีและชุดไทยสุดอลังการ บนเวทีการประกวด Miss Universe มากว่า 9 ปีอีกด้วยค่ะ แอคโคลกโดยรัตนพลธรรมชาติ ผู้ออกแบบชุดวิวาห์และชุดราตรีให้กับเหล่าดาราเซเลบ และยังเป็นผู้ออกแบบเสื้อผ้าในทุกคอนเสิร์ต ของนักร้องยอดนิยมตลอดกาลอย่างพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตอีกด้วยละค่ะ วาทิอิทธิ โดยวาทิตวิราชพันธ์และอิทธิเมธนีสองหนุ่มดีไซเนอร์ไทยชื่อดัง ที่แจ้งเกิดจากเวทีแฟชั่นที่นิวยอร์กจนล่าสุดได้กลับมาเปิดแบรนด์ของตัวเองที่เมืองไทย และแจ้งเกิดจนโด่งดังเป็นพลุแตก จากชุดวิวาห์ของคุณแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคน ที่ได้รับการยกย่องจากทุกสำนักว่าเป็นชุดแต่งงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปีเลยทีเดียวละค่ะ วัฒนิกา โดยวัฒนิกาปัทมสิงห์ณอยุธยา ดีไซเนอร์สาวไฮโซรุ่นใหม่มาแรง ที่ตอนนี้เธอหันมาเอาดีด้านการตัดเสื้อผ้า และล่าสุดกับการเริ่มตัดชุดวิวาห์และได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆ โดยเฉพาะในแวดวงชั้นสูงค่ะ คาลิสตา โดยนาเดียโสนกุล ที่หันมาจับงานร้านเสื้อผ้าอย่างเต็มตัว หลังจากที่แต่งงานและมีครอบครัว จนตอนนี้ร้านคาลิสตาของเธอ ก็ติดอันดับร้านตัดชุดแต่งงานสุดฮิตอีกร้านหนึ่งของเมืองไทยไปแล้วล่ะค่ะ ถ้าว่าที่เจ้าสาวคนไหน อยากจะตัดชุดวิวาห์กับ1 ใน 10ท่านนี้ ก็ต้องรีบไปจองคิวกันอย่างด่วนแล้วล่ะค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับพิธีกรสาวสวยนาเดียโสนกุล กับร้านตัดเสื้อที่กำลังเป็นที่นิยมสุดๆอีกร้านหนึ่ง ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ